วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Seed หกสามตัวนะครับ มีคนขอมาเหมือนเดิมนะคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยพี่ครับเล่น Seed หกสามตัวในมือถือหน่อยมา เดี๋ยวพี่จะเล่นกันนะครับผม วันนี้เราจะเล่น Seed หกสามตัวกับสมาชิกใหม่นะฮะชื่อว่าน้องไทม์ไป คืนแรกเราต้องตัดไม้สร้างบ้านก่อน เราห้ามตาย เฮ้ยมานี่ดีไปไหนอะนี่เกาะอยู่ตรงนี้ คือ seed นี้เนี่ยเราจะเกิดมาตรงทะเลนะ เมื่อกี้ไทม์เกิดมาตรงทะเลเลย จมน้ำต้องรีบขึ้นนะ ไม่รีบขึ้นนะจมน้ำตาย หายใจไม่ออก แต่ผมทรงอะไรมาเนี่ย สตีฟผมทรงอะไรเนี่ย สตีฟพันใหม่เหรอ
ไอ้นี่
โอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะน้องหนีเร็ว
ไอ้
น้องหนีเร็ว น้องเห็นไหมตัวอะไรอะ
ไม่เห็นเลย
เอาน้องไม่
ไม่เห็น
น้องไม่เห็นแม่งกูโดนหลอกคนเดียวอีกแล้ว ไม่เป็นไร อย่าไปกลัวมันผีอะผีมันแค่แค่มดปวก เราอะเป็นจอมมารไงพวกเรา
มันปวก
ใช่พวกเราเป็นจอมมาร
โอเคแล้วแป๊บนึง
เฮ้ยนี่นี่ใครวาง redstone เนี่ยน้องวางเหรอ
ไหนอะผมผมผมไม่ได้วางผมยังไม่ได้อะไรเลย
เนี่ย redstone มาไงเนี่ยพี่
อ่ารู้แล้วใครวาง
ใครวาง
เราโดนเล่นละ
เฮ้ย
ไอไอฮีโร่บายอะ
ฮีโร่บายเหรอ seed นี้มีฮีโร่บายจริงด้วย
อืมไอนี่ให้เอาไป
เออเก็บเก็บไว้เถอะไม่เป็นไรเกรงใจ แต่ว่าน้องดูบนฟ้าดิมันมีไม้กางเขนด้วยเนอะ
ไหนอะ
นัวเห็นไหม
ไม่เห็นมองเห็นแล้วเอ้ยอันเอ้ยเราได้เห็นฟรีเว้ยเราได้เห็นฟรีเราเราต้องไปทุบบล็อกนี้แล้วแล้วได้ปะ
เฮ้ยตรงนี้มีป้ายเดี๋ยวขอดูป้ายก่อนนะ
หินขึ้นลา
ป้ายเขียนว่าอะไรเนี่ย
อุ้ยเป็นสิบเสร็จแล้วหินขึ้นลา
Hello เฮ้ย
ไม้กางเขน
ฮีโร่บายทักทายพวกเราอ่ะมันบอกว่า Hello มันว่าสวัสดี
จริงเหรอ
เนี่ยมันเขียนป้ายเนี่ย
สวัสดี Hello จะทเวิร์กใส่
เออมา twerk ใส่ twerk อ๋อสะบัดวานใส่เหรอ
สวัสดีสวัสดี
<laughs> วาน
เฮ้ย นี่มันพี่เตนี่หว่า
วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องหนีเร็วหัวฮีโร่บายหัวฮีโร่บายเฮ้ยพี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้ว
ฮีโร่ไบเฮ้ย นี่มัน เฮ้ยมัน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 อยู่ไหนอะ นี่มาฮิโร่บาย เออ
เดี๋ยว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 
เขายัง
เราต้องฟาร์มของก่อนน้อง เดี๋ยวพวกเราไม่รอด น้องเล่นเป็นไหมเนี่ยแม่ครับอ่ะ
เป็น
โอเคงั้นตัดไม้ดิรออะไรอยู่ล่ะ
ก็ก็เล่นพอได้นะแบบนึงผมผมไปตัดต้นนู้นดีกว่าเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะไรน้อง
เนี่ยอ่านไม่ออกมันมันจะบอกให้เราออกไปนะ
เฮ้ย เมื่อกี้พี่เดินมาไม่เจอนะอะไรเนี่ย
แคท
โลกของคุณกำลังอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกพี่ก็อ่านไม่ออกไง
อ่ะ อ่ะ แล้วของ
แต่น้องว่าน้องเก่งภาษาอังกฤษอ่ะ
เขาไม่เก่งหรอก เราคือใครใคร
โอเคตัดไม้
เย้นี่ผมผมเขียนมาใหม่
เอ้ยวัววัว กูว่าน้องแตกว่ะน้องตายแน่
มันน่าจะไม่ชอบที่ไปเปลี่ยนป้ายมัน
น้องอย่าไปยุ่งกับวัวเดี๋ยวน้องตายถอยมาก่อน อ่าน่ะ
ว่ะ
กูไม่ทันกับคำน้องแตกแล้ว
โดนนี่
น้องน้องตุย
แป๊บนึงเราเราเรากันเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรีบไปรีบ อย่างน่ากลัวเลย นะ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  นะนะนะ
เฮ้ยตรงนี้มีที่เอนเชิญฮีโร่บายด้วยน้องเฮ้ยพวกเราเจอแล้วว่ะ
นี่นะพูดหน่อย อ๋ออันนี้ที่ที่ผมชอบทำตอนเด็กอะแล้วมันทำไม่ได้นะครับช้างอะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย
แล้วเราจะอัญเชิญยังไงอ่ะเราต้องจุดไฟแล้วเราไม่มีไฟเช็คอ่ะเฮ้ยตรงนี้มีหีบมีหีบน้องดูในหีบดิมีอะไรไหม น้องเปิดดูดิ
เฮ้ยอยาอยาอยาพึ่งนะ
พี่ไม่ พี่ไม่กล้าเปิดอ่ะ
ผมว่า
มันเป็นกับดักเปล่าวะเรียกเปิดปุ๊บ ที เอ็น ที ระเบิด
ทุบแม่ทุบนี่เราเราเราต้องทุบกันเพราะเพราะมันจะมีบางอันผมจะแนะนำว่าว่ามันจะเป็นแบบ
ขุดก่อน ไม่มี
พี่พี่งั้นผมขอฝากของหน่อย
ปรับของอะไร
อ้าวเปิดแล้วเหรอแบบครั้งสอง
มันเป็นไฟเช็คอ่ะมันเหมือนให้เราจุดอ่ะงั้นเราจุดเลยนะ
ไม่มีอะไรเลย เออจุดจุดเลย
เฮ้ยมันเขียนว่าอะไรเนี่ยเฮ้ยมันบอกให้เราจุดไฟเว้ยอ่ะเดี๋ยวกูจุดให้ หนึ่ง
ดูดิ อ่อย
สองสาม
เอาเลย
อ้าว
เออนี่นี่
ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะ
เห็นอะ โอ้หลอกเราหลอกเรา
เออโดนหลอก ทุบทุบ
ลองลบดูดิ
ทุบแม่ง
เฮ้ยแบนสองเปอร์เซ็นต์แล้ว
กูเผาแกะ
งั้นพี่ต้องเป็นนี่ฮีโร่บาร์คนเดียวละ
อ๋อโอเคพี่คนเดียวก็ได้น้องเดี๋ยวไว้เล่นกันไว้เล่นกัน น้องเล่น
ว่าเราเราเราต้อง
ถามจริงน้องเล่นไหมครับเป็นไหมเนี่ย
ก่อนก่อนขอใครหนึ่งเปอร์เซ็นต์
น้องถามเล่นไหมครับเป็นไหมครับ
ไม่เป็นครับ
เอาชิบหายแล้ว
ก็ก็พอเล่นก็ก็พอเล่นได้เฮ้ย
เทียน
เทียนเทียนฟรี
เทียนฟรีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเป็นเลขวะมันเขียนเป็นเลขอะเนี่ยอันนี้เป็นเลขสามตรงกลางเป็นเลขศูนย์นะ ฮะ
ศูนย์ศูนย์
สามศูนย์สามเหรอ
ใช่
เฮ้ยมันเกี่ยวที่อะไรกับฮีโร่บายเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จุดไฟให้
ไอ้ตรงกลางเป็นไอ้นี่ศูนย์ด้วย
ใช่ มันน่าจะหมายถึงสามศูนย์สามมาแหละ
ผมว่าเราเอ้ยน้องตัวแกตัวตัวแกนึกว่าอะไร ผมว่าผมผมจะไปเป็นมนุษย์ถ้ำอ่ะ
โอ้ย ใช่เลยเป็นมนุษย์ถ้ำเลย จะมืดแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ทางทำบงทำบ้านเลยพี่ว่าอย่าจุดดีกว่านะจุดมันคงไม่มีอะไรหรอก
อะไรทำไม ที่เราเราเราขุดทีนเราขุดทีนฮีโร่บาร์มาทำเป็นไฟ
เออใช่ใช่เออนะเออ นี่มาบ้านพี่เนี่ยพี่สร้างบ้านตอนเนี้ย มีของกินมีอะไรเพียบเลยพี่ไปขุดเหล็กมาไปเจอถ้ำมาด้วย น้องอยากลงเหมืองไหมเดี๋ยวพี่พาไปลงเหมือง
แค่เหรอ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูก่อน
นี่เหล็ก
เฮ้ย
เพียบเลยน้อง นี่
เจอนี่
กระจกที่พี่เผาไว้น้องมาเอาเหล็กได้นะทำเป็นชุดเกราะเหล็กหรือว่าทำเป็นดาบเหล็กได้เลยนะพี่เผาเหล็กไว้แล้ว
กลับไปดูกัน โอเค นี่เหรอพี่พี่พี่ พี่ขุดไปแล้วเหรอ
ใช่พี่ไปขุดเหล็กมาไงแล้วพี่ก็สร้างบ้าน ในเหมืองอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มามามาถึงสมบัติอ่ะ
ไม่พี่ไม่ได้ขุดอะมันสมบัติมันของกากอะจะไม่สนใจ พี่ว่าจะเปลี่ยนสีเตียงนะพี่ชอบสีเหลืองอะพี่จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง
อืม
แล้วมันย้อมยังไงอะน้องคือกดนั่งแล้วย้อมเหรอ อ๋อไม่มันต้องคราฟนี่หว่า นี่ไงอุ้ยกูได้แล้วเตียงสีเหลืองน้องก็ย้อมนี่น้องชอบสีอะไรเดี๋ยวพี่หามาให้
สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้าเหรอวะเดี๋ยวไปดูดิมันมีไหมสีฟ้าข้างนอก เอ้ยสีฟ้าไม่น่ามีว่ะ
หนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำกันนะครับแต่ว่านอนก่อนมาพี่นอนแล้ว นอนน้องนอน โอเค ไปพร้อมยังใจพร้อมกายพร้อม เราทำไม่ได้เราตายแน่
ก็จริง
ตายแน่น้องนำดิพี่กลัวว่ะพี่พี่ไม่ชอบการลงเหมืองอะ เฮ้ยน้องฮีโร่บายน้องฮีโร่บายอยู่ที่กระจกอะ
ไหนไม่เห็น
อ้าวน้องไม่เห็นอีกแล้วอีกแล้วเนี่ยอ้าวอ้าวโดนไฟเผาตูด
อ้าว ลืมแร่เนื้อ
จริงเมื่อกี้อะพี่ตะโกนอย่างดังเลยน้องไม่เห็นได้ไงวะ
คราฟอยู่กำลังคราฟอยู่
โอ้ยฮีโร่ไวแม่งชอบมาตอนที่แบบกำลังคงทำคงทำคราฟเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดการ creeper น้องอย่าออกมา
ว่าถ้าถ้าถ้าเราไม่อยากให้โอ้
เอา
อ่ะ
ขึ้นมา
แป๊บนึง
ปิดน้ำก่อน
เป็นน้ำก็ขึ้นไม่ได้เลย
<laughs> เอาขึ้นไม่ได้เอาพี่ต่อให้แล้วขึ้นมา ไปเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย เฮ้ยกูตอกกูตอกเออยังไม่ตอก
อุ้ย แล้วแล้วเราจะลงไงอ่ะ
เนี่ยมันมีทางลงอยู่เดินตามมา
อ๋อนี่ไงเหล็กเพียบเลย
พี่กูกลัวจริงเนี่ยถ้ามันลงเหมืองกับน้องเนี่ยแล้วพี่เจอฮีโร่บาย อยู่ข้างหลังเนี่ย
อุ้ยผมตัวน่ารักมาก
ระวังนะน้องฮีโร่บายกำลังจะ จ้องเล่นน้องอยู่อะ
เจ๊จอ
เออมันจะกำลังเซตหยอไม่พี่พูดเล่น
ไหนอะ เจ๊จอสุดต่อสุดหมอสัมพันธ์ใจใคร
ใส่หมู มันต้องมี diamond พี่ว่าถ้ำแบบเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรน้องเฮ้ยฮีโร่บายน้องหนี
ไหนผมผมผมมองไม่เห็นอะไรเลย
น้องหนีก่อน
เฮ้ย
โอ้ยเฮีย
ว้า
คนดูเห็นไหม มันฆ่าน้องทามไปแล้วอ่ะ ชิบหายแล้ว แล้วกูต้องทำไงเนี่ยทำ
แล้วงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังจะไปถ้ำ
ให้น้องเกิดที่ที่บ้านไหม
ใช่ใช่ใช่เกิดบ้านเกิดบ้าน
โอเค พี่เห็นเต็มเต็มตายน้อง พี่กำลังจะขึ้นไปช่วยแล้วแต่ฮีโร่บายมันวิ่งไล่ตูดน้องอยู่อ่ะ พี่เพิ่งพูดไปนะว่าฮีโร่บายมันจ้องจะเล่นน้องไม่เล่นจริงด้วยไอ้สัตว์
ไม่เรียน อายุยี่สิบ
<laughs> โดนฮีโร่บายตอก นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยมันเป็นมันเป็นทางไปเลยน้องเดี๋ยวพี่ขอสำรวจก่อน
นี่นะ ผมผม ผมไม่คนเหล็กแบบนึงนะคะให้เขาเสร็จเอาออกมาด้วย
ได้ได้ได้ โอ้เป็นทางโง่ๆอ่ะ แม่งหลอกให้กูเข้าไป เฮ้ย diamond diamond อุ้ยพี่เจอ diamond น้อง
ไหนนะพี่ไม่มันมันเป็น demon เด demon หลอกหรือเปล่า
diamond หลอกเหรอ ไม่น้องของจริงเลย เฮ้ยน้องมาดูดิ
เอ้ยจริง นี่ผมรีบไปอยู่
เอา diamond กู ชิบหายแล้วพี่ขุดไม่ได้
เอาเลยเลย
เฮ้ยอย่าอย่าใช้ที่ขุดทองใช้ที่ขุดเหล็กน้องใช้ที่ขุดเหล็ก
เอาพี่กุลิกต้องต้องต้อง ต้องรอมันเผาให้เสร็จก่อน
ที่ขุดทอง
เดี๋ยวแล้ว
กูขุดไปเสียดายเพชรเลยโอ้ โอเคขอบคุณมาก
เรา เราไม่รอนี่เหรอที่แบบเราเราเราเป็นชาร์ที่ที่ที่มันแบบ ขุดเพชรเราเราแล้วมันได้ double เพชรอะ
ทำไม่เป็นน้องเขาเรียกว่าอะไรนะฟอร์จูนป่ะ
เออ fortune
มันทำไงวะ
เอ้ยหรือว่าเราเราแบบเราจะโกงเราเราจะฉลาดเกมโกงที่เราบาปะปรับเป็นโหมดสร้างสรรค์อะแล้วเราก็เอาอาวุธออกมาให้หมดเลยอะ
เฮ้ยน้องไม่เอาอะขี้โกงเกินพี่ไม่ชอบพี่พี่เป็นคนแบบอู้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 พี่เจอ diamond อีกแล้วน้องมาแบ่งกัน
เออพี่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 ขอไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขุดทองแป๊บนึง
เฮ้ยทำไม diamond มันเยอะผิดปกติวะคุณดูดูดิน้องมาดูดิ
เอ้ย เอาเว้ย ผมว่าผมผมโดนหลอกดาวแล้วอะ
อะไรวะ
ผมบอกผมขุดทองใช่ป่ะเราเราเราบล็อกทองมันมันมันไม่นี่อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิเรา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 บล็อกเหล็กมันมันมันไม่ออกมา
อ๋อ
ผมว่ามันมันกำลังนี่มันกำลังเรื่องความโลภของเราอยู่แน่เลย
เอา โอ้ยโอ้ยกูโดนฮีโร่บายหลอกกูโดนฮีโร่บายหลอกโอ้น้องกูแตก
อ้าว
ว่าแล้วมันคือเพชรของฮีโร่บายมันหลอกให้กูไปเอาเองน้องระวังนะมี skeleton ตัวหนึ่ง เราได้ diamond มาสิบสองชิ้นเราแบ่งคนกี่ชิ้นเดียว
สิบสองหารสอง
แบ่งคนห้าชิ้นแล้วกัน
หกหกหก สิบสองเม็ดก็หก คนคนละหก
โอเค